จะมากินเอกเย็นตาโฟกันอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินเอกเย็นตาโฟกันนะครับเราจะมาดูว่าเขาทำไวจริงหรือเปล่าเห็นใน TikTok เขาบอกว่า5วินาทีเดี๋ยวจะมาจับดูด้านหน้าเลยว่า5วินาทีจริงหรือเปล่าวันนี้เรามากินกันเป็นหมู่เป็นก๊กเลยใช่ไหมกิ้ง
ใช่ครับ
ใช่ เอาครับเดี๋ยวเอาอะไรวะ เอาหมี่เหลืองเย็นตาโฟต้มยำครับ <laughs> หมี่เหลืองอะไรมึงเนี่ยเดี๋ยวเราไปถ่ายนะ
หมี่ก็เหลืองฟันก็เหลือง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเหลืองจริง
เฮ้ย โอ้ racism นะ เดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้เลย
ขอสับ เหลืองจริง หมายถึงแสงดูแสงดิ
โอเค เราเขาทำถ้วยใหม่ เราเขาเตรียมถ้วยใหม่ ถ่ายตอนนี้แล้วก็ได้ ฮะเริ่มถ่ายเลยเนี่ยครับเขากำลังเริ่มทำเริ่มจับตา สีไม่ดี
เราสั่งกี่จานครับ
เอาครับ ถ้วยหนึ่ง
เราสั่งกี่ถ้วย
ไม่เอาถ้วยนั้นนะถ้วยนั้นนะ
อ๋อตอนนี้จับถ้วยเดียวนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวใหม่ดีวะเอาใหม่เอาใหม่เอา อ่ะเริ่มเลย
ไปแล้ว
อ้าว
ไม่เห็น
ไวกว่าที่กูคิดอีกเรียบร้อยยัง นี่ครับ
วันนี้ไหววันนี้ไหว
13 วิได้แล้วเมื่อกี้ แก้ข่าวอ่านได้ละอันนี้เย็นตาโฟ อะไรวะต้มยำ นะครับเรามากินกันดีกว่ามาชิมดีกว่าน้ำซุปก่อน อันนี้คนเข้าที่ละคือข้นหัก
ได้หัว
ออกไปทางหวานครับหอมต้มยำแล้วมีกลิ่นเย็นตาโฟด้วยเพราะเป็นเย็นตาโฟต้มยำ
ไป กี่โมง
ถ้าเติมเค็มนิดนึงนี่ได้เลยแบบสำหรับผมนะคนอื่นน่าจะโอเคแล้วไอ้พวกนี้กินหวานกันไอ้พวกหวานพวก baby เนี่ย baby คุณคนดูก็ baby <laughs>
อ๋อ
อะไร น้ำซุปได้แล้วน้ำกลมกล่อมกลมกล่อมหอมธรรมชาติ เพราะว่าใส่ผักบุ้งก็มาจากธรรมชาติ บะหมี่
แล้วฟันที่ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ อุ้ยเหนียวนุ่มนะ
ตะเกียบมึงอัน
โอเคเลย
แล้วที่ผมกินนะพี่
เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มกำลังดีอะเหมือนเส้นเนชชินอะ แต่ว่าแบบเส้นเนชชินที่นุ่มกว่า บอกเขาได้นะถ้าอยากให้เหนียวกว่านี้
มีเหลืองเหรอ
มึงอะ เดี๋ยวได้เหนียวเอากูอะ โอ้โดเราไม่อยากขายนะครับช่องเรา เดี๋ยวมาเป็นแป้งกรอบกัน แป้งกรอบ ในใจของผมคือ เจวันดีใช่ไหมไอ้ตรงนู้นชื่ออะไรนะเย็นตาโฟตรงนู้น
ไม่รู้จำไม่ได้
ไอเย็นตาโฟ5แยกครับอันนั้นอันดับหนึ่งมาดูที่นี่กันเพราะว่ากินร้านเดียว ร้านนี้จะเป็นที่เท่าไหร่ เหมือนกันครับ
ไม่ไปแล้วไม่ไปหรอก
ให้ตีคู่เลย
ไม่ไปหรอก
เอาก็มันเหมือนกันอ่ะ
ไม่มีหรอกพี่น้อง
ต่อไปก็อะไรผักตากล้องเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเรารีบรีวิว
เรามันแค่ในสนามเล่นบาสแบบแบ่งหน้า
นี่ผักบุ้ง
จริง
ช่วยไหนไม่ไปหรอก
เป็นผักบุ้งจีนนะครับลวกมาชอบเลยครับมันเขาเรียกว่าอะไรเปื่อย ต่อไปเป็นลูกชิ้นปลา
กำลังอร่อยเลยปะ
ลูกชิ้นปลา
จริงๆไม่
ของดีกินปลาเลยอะ ตอนเนี้ย กินกล้องละ ไม่เหลืองนะ ไม่เหลืองนะ ไม่เป็น อะไรนี่ก็ปลาเหรอ
เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ปลาใช้ได้นะ เต้าหู้ผมไม่ค่อยชอบกินนะแต่จะลองชิมดู เพื่อคนดูเพื่อเบบี
อร่อย
ไม่อยาก ก็กูไม่ชอบอ่ะ
อะไรอ่ะ
แต่พวกมึงอาจจะชอบ ผมไม่กินเต้าหู้นะครับขอโทษทีกินไหมมึงกินอ่ะเอาไป
ระวังเฮียเขาเห็นเฮียเขามาฆ่าเลย
ไม่ อร่อยสำหรับคนชอบ กูไม่ชอบก็ให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนไม่ชอบ
ไม่
สุดท้ายอ่ะเพื่อนผมจะได้กินนะดี ปลาหมึกกรอบ อุ๊ยเรื่องมาเปื่อยแล้ว ใครที่ชอบกรอบๆอาจจะไม่ใช่ แต่ผมได้ผมชอบปลาหมึกกรอบที่นุ่ม อาจจะเยอะแยะแต่ว่าดี เหมือนคุณเงียเบบี อ่ะครับกินหมดแล้วนะครับก็เป็นไงอร่อยไหม อร่อยอร่อยครับอร่อยบรรยากาศร้านดีครับสะอาดไฟสว่างครับ
จริง
ไปกลับมาที่เห็นเมื่อกี้60 บาทนะทุกคนถ้วยละ60เนี่ยหมดเนี่ย ใคร
หมายถึงน้ำเลยเหรอครับ
น้ำแก้ว60ครับอันนี้ฟรี อะไรเนี่ย ครับก็ใครที่ชอบเย็นตาโฟนะครับแล้วก็อยากกินไวๆนะใครโมโหหิวมาร้านนี้เลยจับให้ดูแล้วเมื่อกี้ จับ
แล้วจับไหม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 
จับเย็นตาโฟ
จับถ้วย
จับทำไมวะ ก็วันนี้จบคลิปเรียวๆไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีผู้ชมครับ เฮ้ยมานี่มานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับเบบี
ตัดบทกัน
บ๊ายบายครับเบบี
บ๊ายบายครับเบบี ฟันไม่เหลือง
เดี๋ยวกล้องเน่าพี่